ผมอยากจะให้พี่น้องได้ดูนะครับในพระคัมภีร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราได้อัญเชิญมาอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันนี้นะครับ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้เฝ้าอยู่เหนือนครคนยามที่ตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า นะครับในข้อที่หนึ่งนะครับเราจะเห็นความจริงในพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ว่าการสร้างบ้านการเฝ้านครพอสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับทุกๆคนสร้างบ้านเสร็จเนี่ยก็กลายเป็นนครนะครับแล้วก็เมื่อมีนครเนี่ยนะครับก็มีต้องมีคนเฝ้านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยทหารจะเป็นคนเฝ้านะนครหรือเมืองใหญ่ๆ ในเวลาเดียวกันเนี่ยบ้านนะฮะก็จะมีพ่อบ้านก็เป็นคนเฝ้านะครับทีนี้ ในบรรดาบ้านต่างๆภายในบ้านหลายๆบ้านรวมกันนะครับก็จะมีตำรวจอันนี้คือลักษณะของ วิถีของเมืองนะครับที่ เป็นมาในสมัยโบราณ ทีนี้ในพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเขาขึ้นด้วยคำว่าถ้าหมายความว่า คือถ้าพระเจ้าไม่ได้เฝ้า หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้ากำลังเฝ้าอยู่ นะครับถ้าพระเจ้าไม่ได้สร้างหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าสร้างอยู่และสร้างไปแล้วด้วยและกำลังสร้างด้วย นั่นครับคือสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกเราว่าพระเจ้านั้นอยู่ครอบครององค์กรของพระองค์บ้านเรือนของเราเมืองของเราประเทศชาติของเราและโลกทั้งใบ อันนั้นคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับที่ปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งนั้นเราก็ยังได้เห็นความจริงต่อไปว่าบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่าหมายความว่าทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจังถ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่เบื้องหลังถ้าพระเจ้าไม่ได้ควบคุมถ้าพระเจ้าไม่ได้สนับสนุนนะครับ ฉะนั้นเองตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งอย่างรวมทั้งชีวิตของเราและโรงพยาบาลแห่งนี้ นะครับในข้อที่สองบอกว่าเป็นการเหนื่อยเปล่าที่ท่านลุกขึ้นแต่เช้ามืดกระหืดกระหอบกินอาหารนอนดึกด้วยนะเพราะพระเจ้าทรงประทานให้ผู้ที่รักพระองค์นั้นหลับสบายคนที่นอนไม่หลับต้องอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับผมเป็นคนนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้ามากนะครับเพราะว่านอนไม่หลับ หลายคนเนี่ยได้พบสาเหตุของการนอนไม่หลับก็คือว่า คิดอะไรมากเกินไป นะครับนะลงรายละเอียดมากเกินไปเป็นห่วงเป็นกังวลและไม่ได้ วางใจ คำว่าวางใจเนี่ยสำคัญนะครับเพราะวางใจในใครวางใจในมนุษย์ก็อาจจะเป็นไม่สมหวังนะครับผิดหวังได้วางใจในวิธีการของเราก็บางครั้งวิธีการของเราเนี่ยนะครับก็ยังไม่รอบคอบพอ ในพระคัมภีร์สอนว่าเราต้องวางใจในพระเจ้า การวางใจในพระเจ้าเนี่ยเป็นการวางใจระดับสูงสุดเลยนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยพระเจ้าควบคุมอยู่ และเรารู้จากความจริงในข้อที่หนึ่งว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ช่วยเรานะเราไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ได้ ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับเรารอดปลอดภัยมาจนทุกวันนี้ได้พระเจ้าช่วยเรามาตลอดอันนั้นคือความจริงที่ปรากฏอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ ฉะนั้นจากพระคัมภีร์ตอนนี้เองเนี่ยผมจะโยงไปถึงมุมมองใหม่ของงานที่มีต่องานนะครับในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราเห็นสามประการที่ผมอยากจะหนุนใจและก็แบ่งปันให้กับพี่น้องในวันนี้นะครับ มุมมองใหม่ของการทำงานนะครับในขณะที่เรารู้ว่าพระเจ้าครอบครองอยู่พระเจ้าสร้างบ้านพระเจ้าเฝ้าอยู่ในนครเนี่ยมุมมองแรกก็คือว่างานนั้นเป็นการส่งเรียกครับ มีคำสองคำในภาษาอังกฤษที่แปลว่าอาชีพ นะครับคำแรกก็คือ profession ที่เราเรียกว่า professional นะครับ คำที่สองก็คือ vocation หรือเรียกว่า vocational คำสองคำเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันคำว่า profession นั้นมาจากว่า profess ก็คือประกาศนะครับคนคนนี้ถูกประกาศถูกยอมรับนะจากสังคมจากสมาคมวิชาชีพว่าเขาเป็นมือโปร นะครับหมายถึง professional หลายท่านที่อยู่ที่นี่นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็เป็นมือโปรทั้งนั้นเพราะว่าเรามีสมาคมวิชาชีพรองรับอยู่ไม่ว่าท่านจะเป็นพยาบาลไม่ว่าท่านจะเป็นหมอท่านจะเป็นอะไรก็เลยมีสมาคมวิชาชีพรองรับอยู่นะนั่นน่ะคือ profess ก็คือ profession ก็คือเรามีสมาคมรองรับเรามีจรรยาบรรณทางวิชาชีพของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็น professional แต่ ทั้งหลายครับ professional ก็คือการทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างหนึ่งเป็นวิชาชีพอย่างหนึ่งซึ่งมีจริยธรรมหรือจรรยาบรรณที่คอยคุมอยู่ นะครับในขณะที่มีกฎหมายรองรับนะครับกฎหมายก็คือมาตรฐานที่ต่ำที่สุดพอเราทำผิดกฎหมายนั่นคือเราตกต่ำมาตรฐานนะครับแต่ว่าจริยธรรมหรือจรรยาบรรณเนี่ยมันเป็นอีกเส้นหนึ่งที่อยู่เหนือกฎหมายนะครับเราอาจจะไม่ทำผิดกฎหมายแต่อาจจะทำผิดจริยธรรมได้หรือจรรยาบรรณของเราได้ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราเห็นนะครับว่าใครเป็นมือโปรคนที่เป็นมือโปรนะครับเขาทำตามจรรยาบรรณวิชาชีพของเขาในขณะที่ไม่ใช่มือโปรนะครับทำเป็นอาชีพก็จะเอากฎหมายเป็นไกด์ไลน์หรือเป็นแนวทางปฏิบัตินะครับฉันไม่ทำผิดกฎหมายก็แล้วกันนะครับกฎหมายทำอะไรฉันไม่ได้ฉันก็ไม่ผิดแต่มันผิดจรรยาบรรณครับนั่นคือความเป็นวิชาชีพของเราหายไปแล้ว ทีนี้นี่คือ professional นะครับหรือ profession ส่วน ศัพท์อีกคำหนึ่งก็คือ vocation <coughs> vocation เนี่ยมาจากคำว่า voice นะครับนะหรือมาจากคำว่า calling ก็คือการเรียก การเรียก ในสมัยโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นกรีกโรมันนะครับ ใครก็ตามที่เป็น professional เนี่ยนะครับ เขาจะมีอีกสมญานามหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยถูกเรียกจากเทพเจ้าของเขา นะ เขาจะมีเทพเจ้าที่ รักษาโรคนะครับเทพเจ้าที่ดูแลหมออยู่เทพเจ้าที่ดูแลวิศวกรรมอยู่เทพเจ้าที่ดูแลนิตินิติศาสตร์อยู่เทพเจ้าในสาขาต่างๆศิลปวิทยาการต่างๆก็มีเทพเจ้านะครับในสมัยกรีกโบราณก็มี โบราณนะครับในสมัยของ อินเดียโบราณหรือฮินดูอิซึมเนี่ยก็มีนะครับเราจะเห็นนะพระต่างๆนะครับที่เป็นพระทาง เทวกรรมหรือว่าพระพระเทพเจ้าทางอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในตะวันออกก็มีตะวันตกก็มี พวกนี้นะครับเป็นที่มาของคำว่า vocation นะ vocation ก็คือว่าเป็นการเรียกจากเทพ นะครับเป็นการเรียกจากเบื้องบนในพระคัมภีร์นี้ครับ ทำให้เราเราต้องกลับมาถึงมุมมองที่ว่าพระเจ้านั้นประทานงานให้กับมนุษย์ในสมัยปฐมกาลนะครับพระเจ้าให้อาดัมเอวาทำสวนนะครับนั่นคือการทรงเรียกการทรงมอบหมายงานที่มาจากพระเจ้าผู้สูงสุดเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนถ้าเราเปลี่ยนมุมมองงานก็คือว่า จาก professional ธรรมดาธรรมดานะครับเรากลายเป็น vocational นะ vocational ก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนมุมมองของเราเนี่ยให้เป็นการทรงเรียกจากเบื้องบนครับ เมื่อเรา ทำงานตามการทรงเรียกจากเบื้องบนเนี่ยนะครับ งานของเราจึงมีความหมาย เมื่องานของเรามีความหมายในชีวิตของเราก็จะมีความหมายตามไปด้วย ฉะนั้นเวลาที่เราท้อใจนะครับเวลาที่เราเหนื่อยเวลาที่เราอ่อนแรงเนี่ยนะครับเวลาที่เราเจ็บปวดบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ ถ้าเราบอกว่าเราเป็น professional นะอยู่ที่ไหนก็ได้ถูกต้องไหมครับ อยู่ที่ไหนถูกต้อง อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับเนี่ยเราจะเห็นการเคลื่อนย้ายของบุคลากรวิชาชีพ สามารถเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น vocation นะหรือ vocational เนี่ย มันไปตามการทรงเรียก ไปตามเสียงจากเบื้องบนไปตามพระเจ้าทรงนำครับ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรา เห็นมุมมองใหม่ประการแรกก็คือว่า เรามั่นใจไหมว่าพระเจ้าได้ทรงเรียกเราให้มาอยู่สถานที่แห่งนี้ ให้เรามาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างที่พระเจ้าต้องการ พระเจ้ามีความปรารถนาและคาดหวังให้เราทำบางสิ่งบางอย่างที่นี่เราค้นเจอไหมครับว่าเราจะทำอะไรที่นี่ และเราจะสร้างตำนานหรือสร้าง chapter ใหม่หรือบทใหม่นะครับบางสิ่งบางอย่างให้กับสถานที่แห่งนี้ นั่นคือมุมมองที่ที่มีต่องานของเราเป็นประการแรก ตรงนี้นี่เองนะครับ ในประวัติศาสตร์เนี่ยเราถอยกลับไปเราจะ เจอกับคนคนหนึ่งครับชื่อว่ามาร์ตินลูเทอร์ นะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่ามาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเขาเป็นนักปฏิรูปศาสนาทำให้เกิดนิกายโปรเตสแตนต์นะครับ เมื่อเขามองว่าอาชีพนั้น <coughs> เป็นการทรงเรียกและพระกิตติคุณ นะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขามองงานของเขาเนี่ย จาก profession ธรรมดามาเป็นการทรงเรียกและเป็นการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้านั่นหมายความว่า พระกิตติคุณเนี่ยคือข่าวประเสริฐนะครับเป็นข่าวดีว่าต่อไปนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็น ทำมาหาเลี้ยงชีพหรือเป็นวิชาชีพนะครับคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น vocation หรืออาชีพที่เป็นการทรงเรียกได้โดยที่คนคนนั้นได้รู้จักพระเจ้าและรับการทรงเรียกจากพระเจ้านั่นคือการ ประกาศข่าวประเสริฐในวิชาชีพของเรา นะครับแล้วการประกาศข่าวประเสริฐในวิชาชีพของเราเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นหลักการแรกเลยก็คือว่าเราจะต้องนับว่าเราถูกเรียกจากพระเจ้าเสียก่อน นะครับเราถูกเรียกจากเบื้องบนเสียก่อนเรามีภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้ชัดเจนเพราะว่าพระเจ้าเรียกเรามาทำตรงนี้ นะครับเราจะขยับจากการทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับขึ้นไปเป็นวิชาชีพและขึ้นไปเป็นอาชีพที่ถูกเรียก นะครับมาร์ตินลูเทอร์บอกว่าอะไรครับบอกว่า พวกผมที่เป็นนักบวชในศาสนา ดูเหมือนว่าจะอยู่สูงที่สุดกว่าวิชาชีพใดๆเพราะพวกผมนั้นรับใช้พระเจ้า แต่เมื่อใคร่ครวญอย่างดีแล้ว สิ่งที่ พวกเราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาในโบสถ์นะครับในวิหารเนี่ย ไม่ได้อยู่เหนือกว่า คนที่เป็นนักวิชาชีพหรืออาชีพใดๆเลยพี่น้อง คนที่พูดง่ายถ้าพูดตามคนไทยว่าคุณบวชเป็นพระนะ คุณมีอาชีพเป็นพระใช่ไหมครับนะงานของคุณก็คือทำงานพระนะฮะ คุณไม่ได้อยู่เหนือกว่าฆราวาสเลยนะ ถ้าคุณเป็นบรรพชิตคุณไม่ได้เหนือนี่คือสิ่งที่ มาร์ตินลูเทอร์พบความจริงในพระคำของพระเจ้า เพราะฉะนั้นในทุกๆวิชาชีพนะครับหรือทุกๆอาชีพหรือทุกๆหน้าที่การงานเนี่ยนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยคือเท่ากันหมดเลย เท่ากันหมดเลยเราเท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะเราตอบสนองต่อการทรงเรียกเหมือนกัน นะครับ ผมไม่มีเวลาลงลึกมากกว่านี้แต่ว่าอยากจะแบ่งปันในประเด็นนี้นะครับอันที่สองครับ เมื่อเรามีหลักการที่ว่าเราถูกเรียกจากพระเจ้าแล้วนะครับ ประการที่สองก็คือว่าเราต้องมองงานในฐานะ การกระทำ แห่งความรัก คือความรักเนี่ยเรารู้สึกได้นะครับเราพูดได้แต่ยากที่สุดก็คือการกระทำ นะครับการกระทำ ก็มีการสำรวจกลับไปว่าในประวัติศาสตร์เนี่ย เขาพูดถึงเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นในการทำงานเนี่ยนะครับก็คือก็เรียกว่า passion passion ก็คือความหลงไหลในงานนะครับความรักในงานเพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเรามี passion ในงานหรือไม่เนี่ยหมายความว่าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะโดดเข้าไปทำงานไหมนะครับเรารักที่จะทำไหม นะครับเราทำงานด้วยความรักไหมและรักงานที่เราทำไหม นั่นนะครับคือตัววัดว่าเรามี passion มากขนาดไหนเรามีความรักในงานมากขนาดไหน หรือในทางกลับกันเราอาจจะตื่นขึ้นมาว่าโอ้ย เช้าอีกแล้ว ต้องไปทำงานอีกแล้ว เมื่อไหร่จะอยู่นาที นะครับ ในผมยอมสารภาพนะครับว่าหลายๆครั้งทีเดียวผมเองเนี่ยนะครับก็ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า ไม่ไหว <laughs> เหมือนเหนื่อยนะ แล้วก็รู้สึกว่าหนักมากเลยนะเพราะว่าเราคิด อะไรหลายสิ่งหลายอย่างต้องคิดต้องดูแลคนต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแล้วตื่นขึ้นมาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ผมพบอย่างหนึ่งครับก็คือว่าความรักมันไม่ได้หายไปนะครับแต่ว่าร่างกายมันเหนื่อยล้า เราต้องการการพักผ่อน เพราะฉะนั้นถ้าเรารักที่จะทำงานนานๆรักที่รับใช้นานๆเราก็ต้องหาเวลาที่จะพักสงบในองค์พระผู้เป็นเจ้าพักผ่อน พี่น้องครับท่านทั้งหลายมาอยู่ที่นี่นะครับผมกำลังทำงานอยู่แต่ท่านกำลังพักสงบอยู่หมายความว่าท่านนั่งฟังนั่งคิดนั่งใคร่ครวญนั่งภาวนาและอธิษฐานวางใจพระเจ้า นี่คือการกระทำแห่งความรักรักตัวเองรักเพื่อนมนุษย์และรักพระเจ้า มี มีตัวอย่างหนึ่งครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ทหารอังกฤษเนี่ย มันขาดแคลนเพราะว่ามีคนตายเยอะคนหนุ่มคนสาวเนี่ยถูกเกณฑ์มาจากรั้วมหาวิทยาลัยเลยนะฮะนะมีคณะวิศวกรรมนะคณะแพทย์คณะทันตแพทย์คณะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับที่เป็นพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับแล้วก็พวกที่ได้รับเงินเดือนเนี่ยถูกเกณฑ์มาเป็นทหารนะครับ พอถูกเกณฑ์มาเป็นทหารเนี่ย เขาพบกับความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า เดิมทีนั้นขณะที่เขาอยู่ในวิทยาชีพหรือขณะที่เขารับการฝึกฝนอยู่จะเป็นหมอจะเป็นพยาบาลหรือจะเป็นวิศวกรนะครับจะเป็นนักกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย เขาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อที่เขาจะได้วิชาความรู้มาเพื่อหาเลี้ยงชีพ เพื่อได้ได้เงินเดือนภาษาอังกฤษว่า get paid ก็คือว่าได้รับเงินเดือนนะครับเป็นหลักเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการแย่งกันเข้าคณะที่ได้เงินเดือนสูงนะครับ ได้มีการแย่งกันที่จะเข้าคณะที่มีความต้องการสูงในตลาด ทุกคนนะครับ วางอยู่อย่างเดียวเลยเป้าหมายเขาก็คือว่าเขาจะต้องรวยให้ได้เขาจะต้องเอ่อได้รับเงินเดือนที่สูงเขาต้องมีอาชีพที่ดีเขาต้องมีอนาคตที่ดี แต่เมื่อเขาเข้าไปอยู่ในสงคราม สงครามโลกที่สองนะครับ คนพวกนี้พบกับความจริงอย่างหนึ่งครับก็คือว่า เมื่อเขาได้ไปเป็นหมอทหาร เมื่อเขาได้ไปเป็นพยาบาลสนามเมื่อเขาได้เป็นวิศวกรนะครับคอยสร้างอะไรต่างๆให้กับกองทัพเนี่ย เขาพบความจริงอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่าเขากำลังทำงานเพื่อประเทศชาติ เขากำลังทำงานเพื่อรักษาชีวิตของเพื่อนร่วมชาติของเขาของพี่น้องทหารของเขา นะครับ เมื่อเขามีความตระหนักถึงเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย นั่นแหละครับทำให้เขาหวนกลับมาคิดว่า ไอ้เงินทองที่เขาคาดหวังว่าจะได้นะนะไม่รู้เขาจะได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาอาจจะไม่รอดจากสงครามครั้งนี้ไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในขณะที่เขาอยู่ในสงครามเนี่ยอยู่ในสมรภูมิขณะที่เขาทำการรบอยู่เนี่ยอะไรที่สำคัญที่สุดก็คือการช่วยชีวิตหรือการช่วยกองทัพของเขาช่วยพี่น้องของเขาที่ออกไปรบเนี่ยให้กลับมามีชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องทำให้ดีที่สุดคนที่เป็นหมอสนามนะครับพยาบาลสนามก็จะรักษาเพื่อนทหารด้วยกันนะด้วยความปรารถนาดีด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ว่าจะทำยังไงที่ให้เขารอดเหมือนกับที่เราก็มีความหวังว่าเราจะได้รอดออกไป นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่า คนคนหนึ่งเนี่ยเวลาที่เขาพบกับสถานการณ์อะไรบางอย่าง ทำให้เขาต้องกลับมาหวนคิดว่าฉันทำงานนี้ด้วยความรักด้วย passion ด้วยแรงจูงใจที่ดีที่ถูกต้องหรือเปล่า และแรงจูงใจที่ดีที่ถูกต้องและ passion ที่ดีที่ถูกต้องนั้นต้องออกจากตัวเองครับไม่ใช่เป็น self-center การที่ไม่ใช่เป็น self-center เนี่ยทำให้เราสามารถ ทำงาน ด้วยความรักได้ นะครับ เขาเรียกว่า love what you do and do what you love นะครับน่าสนใจนะครับนะ love what you do ก็คือว่าให้เรารักสิ่งที่เราทำนะครับ และให้เราทำในสิ่งที่รักครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นคำถามย้อนกลับมาในวันนี้ว่าพวกเราทำนะครับทำในสิ่งที่เรารักหรือเปล่าเราได้ทำหรือเปล่า นะครับและเรารักในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่ได้รักสิ่งที่เราทำอยู่ขอพระเจ้าเปลี่ยนเรานะครับอธิษฐานครับนะครับและเราจะ เราจะรักในสิ่งที่เราทำและเราจะทำนะครับในสิ่งที่เรารัก สุดท้ายครับในวันนี้ก็คือว่าการ งานในฐานะ การรับใช้ อย่างสุดความสามารถสุดความสามารถนะครับ ตรงนี้บอกว่า the craft of carpentry is all about turning raw materials into works of beauty ก็คือว่า ในการงานชิ้นหนึ่งนะครับมันมีกระบวนการนะครับ มันเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงหรือถักทอ เอาวัสดุนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบเนี่ยนะครับนะมาสานสารสารแล้วผ่านกระบวนการแล้วกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น ผลงานที่สวยงามเป็นชิ้นงานที่สวยงาม มันเหมือนกับโรงงานที่เปลี่ยนวัสดุอะไรต่างๆหรือวัตถุอะไรต่างๆนะครับให้กลายเป็นอะไรให้กลายเป็นสิ่งที่สวยงามเพราะฉะนั้นนี่คือ มุมมองในงานของเรา มุมมองใหม่ เราต้องทำแบบสุดความสามารถจริงๆนะครับมีเรื่องเล่าอย่างนี้ครับ ผู้ชายคนนี้นะครับเพิ่งเสียชีวิตไป ตอนเอ่อไม่ใช่เพิ่งหรอกครับตอนปีเอ่อ สองห้า เดี๋ยวนะฮะขอโทษนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าแปดเก้านะครับหนึ่งเก้าแปดเก้านี่ก็กี่ปีแล้วครับก็หนึ่งเก้าแปดเก้าถึงหนึ่งเก้าสามเก้าศูนย์นะครับประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับ ทีนี้ประเด็นที่ คนคนนี้ถูกยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างพี่น้องรู้ไหมครับว่าเขาเนี่ยเป็นกัปตันนะครับเขาชื่อว่ากัปตันเดฟนะครับโคนินนะครับเดฟโคนินเป็นนักบินของ United Airlines นะครับนะนักบินของ United Airlines พี่น้องเห็นไหมครับว่าสภาพเครื่องบินเนี่ย บินอยู่บนอากาศนะครับประตูมันหลุดออกมา อยู่ดีๆมันหลุดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยนะครับพอมันอยู่ข้างข้างบนใช่ไหมครับแรงดันนี่นะครับแรงดันบนเครื่องบินเนี่ยมันสูงมากแรงดันอากาศรอบๆเครื่องบินเนี่ยมันน้อยเพราะว่ามันอยู่ข้างบนอากาศมันเบาบางนะครับ พอเวลามีอะไรหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ของที่อยู่ในเครื่องบินเนี่ยมันจะมันจะ มันจะถูกดูดออกมาเลยนะครับอย่างอย่างเร็วเลยเราเคยดูหนังใช่ไหมครับนะภาพยนตร์ ปรากฏว่าเครื่องบินลำเนี่ย พอมันมีมีการมีการประตูมันหลุดออกมานะครับ ผู้โดยสารเนี่ย หลุดออกมาเก้าคนตายทันทีชีวิตไปไปเก้าคนนะครับ ทีนี้ คนคนนี้ชื่อเดฟโครนินนะครับประสบความสำเร็จในการนำเครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ดที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับลงจอดได้สำเร็จและช่วยเหลือผู้โดยสารสามร้อยกว่าคนลูกเรืออีกประมาณยี่สิบคน ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้นะครับถูกชมจากสมาคม นักบินของของโลกเลยนะครับเรียกว่า Experimental Aircraft Association บอกว่า กัปตันเดวิดเนี่ยนะครับหรือเดฟเนี่ยเป็นมนุษย์มหัศจรรย์นะครับเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาอยู่เสมอเขามักจะถามว่าชีวิตของคุณเป็นไงไม่เคยถามว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างไม่เคยเล่าว่าฉันเป็นยังไงฉันรู้สึกไงเขาจะห่วงใยคนอื่นเสมอ นะครับเขา เป็นนักบินนะครับใน ใน United Airlines เนี่ยในปีสองสี่เก้าเจ็ด อยู่ในเที่ยวบินสองสุด สองเที่ยวสุดท้ายนะ ก่อนที่เขาจะเกษียณพี่น้องรู้ไหมครับ ตอนที่บินจากลอสแอนเจลิสเนี่ยไปที่โฮโนลูลูนะ ก็ตรงนี้ครับเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ประตูประตูเนี่ยระเบิดออกนะครับทำให้เกิดหลุมอากาศแล้วก็ ผู้โดยสารหลุดออกมาเลยเก้าคน ด้วย Boeing เจ็ดสี่เจ็ดนะครับมันจะมีเครื่องยนต์อยู่สี่เครื่องเพราะมันเป็น Boeing ใหญ่นะครับนะ มันดับไปสองเครื่อง นะ แล้วตอนที่ล่อนลงเนี่ยเรียกว่าแทบจะแทบเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์มากเป็นสิ่งอัศจรรย์มากนะครับที่ ที่เครื่องบินลำเนี่ยนะครับไม่ระเบิดนะครับและล่อนลงได้อย่างปลอดภัย ตรงนี้ ทำให้ คนก็มาสัมภาษณ์นะครับบอกว่า กัปตันเดฟกัปตันเดฟ คุณอยากจะพูดอะไรไหมเวลาที่คุณเข้าไปทำงานเนี่ย นะเวลาที่คุณอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับเวลาที่เกิดวิกฤตต่างๆนะครับบนเครื่องบินที่คุณต้องช่วยชีวิตเขาอะนะครับ เขาบอกว่า ตอบง่ายๆครับบอกผมอธิษฐาน และผมก็ทำงานต่อ ผมอธิษฐานและผมก็ไปทำงานต่อ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ตอบสั้นๆง่ายๆเป็นคนที่ไม่พูดมาก นะครับแต่ว่า เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะนำเครื่องบินลำนั้นลงมาได้เลยถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะครับ หลังจากที่เขาสามารถนำเครื่องบินลงมาแล้วบอกว่าจริงๆแล้วมันลงไม่ได้หรอกมันควรจะต้องตกแล้ว นะครับแต่ การอัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อเขาอธิษฐาน หลังจากเกษียณจากยูไนเต็ดนะครับเขาก็ไปเป็นนะ นักบินนะครับ เครื่องบินที่เล็กลงนะครับแล้วเขาก็ซื้อเครื่องบินเองนะครับเขาตั้งชื่อเครื่องบินไว้ครับตั้งชื่อไปว่า for the glory of God ก็คือว่าเครื่องบินลำนี้แปลว่าเพื่อพระเกียรติของพระเจ้าเพื่อการถวายเกียรติพระเจ้า ตัวเขารอดมาทำให้คนสามร้อยชีวิตรอดด้วย พี่น้องครับโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ ผมได้รับทราบมาว่ามีบุคลากรเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คน และเราก็ยังมี ญาติพี่น้องอีกใช่ไหมครับเราก็ยัง มีคนไข้อีกผู้ป่วยอีกนะครับนะรวมๆแล้วเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในสภาคริสตจักรนะครับ แล้วก็มีบุคลากรมากที่สุดในสภาคริสตจักรนะครับ พวกเราทุกคนก็มีหน้าที่เหมือนกับเป็นลูกเรือครับ ที่จะคอยฟัง คอยฟัง กัปตันว่ากัปตันจะเอาอยัางไง เราก็มีหน้าที่ที่จะทำให้เรือลำนี้นะฮะส่งผู้โดยสารไป จนถึง ถึงจุดหมายปลายทาง ฉะนั้นในวันนี้ เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับ ในงานของเราเนี่ย ประการแรกก็คือว่า รู้ไหมครับ มั่นใจไหมครับว่างานของเราอาชีพของเราวิชาชีพของเราทุกวันนี้เป็นการทรงเรียกที่มาจากพระเจ้า นะครับแล้วเรากระทำงานนี้ด้วยความรักด้วย passion ที่เรามี นะครับและเราก็เหมือนกับเดฟนี่นะครับก็คือทำงานด้วยสุดความสามารถนะครับทักษะที่มีอยู่ประสบการณ์ที่มีอยู่ไม่ต้องกักอะไรเลย ทำเต็มที่สุดความสามารถ นะครับแล้วเราก็ จะประสบความสำเร็จเราจะเกษียณอย่างมีความหมายนะครับแล้วเราก็ไปถึงเป้าหมายอย่างที่ว่าเราจะไม่เสียดายเสียใจอีกเลย นะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ ถ้าพระเจ้าไม่ได้สร้างบ้านคนที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้เฝ้า อารักขาอยู่เหนือนครเหนือบ้านเมืองของเรา บรรยาคนยามก็เหนื่อยเปล่าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ข้าหลายนั้นได้เปลี่ยนมุมมองใหม่ในงานของข้าหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาให้ชีวิตของข้าหลายและครอบครัวจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งมีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสมีสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้า กราบทูลสิ่งเหล่านี้และขอมอบพี่น้องของข้าพระองค์บรรดาเจ้าหน้าที่บุคลากรตลอดจนผู้บริหารโรงพยาบาลทุกท่านจะอยู่ในพระคุณและความรักของพระองค์ตลอดไปอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน คนราคี อา เมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ